สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พอดีเราตัดแต่งกิ่งแต่งทำสวนทำสาว ต้นมงต้นไม้ เราก็เลย เนี่ยทำสาวยี่หร่า แล้วเราจะเอา ยอดเข้ามาปักชำต่ออุ้ยใครมาเนี่ยใครมาเนี่ยฮะ ใครเนี่ยอ้วนอ้วนอ้วน เนี่ยตัดแล้วก็มาจิ้ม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 ไว้ในตะกร้าเนี่ยพวกยอดยี่หร่า ยอดโหระพากะเพรา เอ่อสามารถปักชำได้ แมงลักก็ได้โอ้ยังไม่ได้ไปทำคลิปตัดไอ้นั่นแมงลักเลยเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาปักชำกันดีกว่า เด็ดยอดแล้วปักชำติดง่ายมาก มาแล้ว ใช้ดินถุงธรรมดาก็ได้นะ เนี่ยดินถุงธรรมดาแล้วก็อัดให้มันแน่นๆหน่อย เนี่ย เด็ดใบไปกิน เด็ดใบออก ริดใบออก ให้เหลือแค่นี้ก็พอแล้ว ให้เหลือแค่นี้พอแล้วก็ปักไปเลย ง่ายมาก กดดินให้แน่นๆ อย่างเงี้ย ยอดเขาอะ ยอดเล็กๆตัดไปเลย เห็นไหม ตัดไปก็จิ้ม ริดใบออกกันคายน้ำหน่อยนึง นี่ แล้วก็จิ้ม แบบนี้ อาทิตย์เดียวรากเดินแล้ว รดน้ำเช้าเย็น ติดง่าย ขับ ลมในกระเพาะดี นี่อย่างเงี้ย ริดใบออกให้หมด เดี๋ยวเขาก็จะแตกมาเต็มไปหมดเลย ปลูกได้ต้องขยายเป็น จริงเราทำไม่เยอะแล้ว แต่เรา ทำสาวเข้ามา ไปตัดแต่งทำสาวเพื่อที่ให้เขาแตกใหม่ไง ทีนี้เราก็เสียดาย เก็บใบแช่ตู้เย็นไว้ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วก็ปักไปเลย มีงานให้ทำทุกวันพวกเรา จริงๆมีงานให้ทำทุกวันจริงๆทำคลิปช่องปลูกผักนี่มันดีตรงนี้แหละ มีคลิปไม่ลง ที่สำคัญก็อัปเดตนู่นนี่นี่นั่นไปเรื่อยเปื่อย ทำงานกันไป เนี่ยประมาณ อาทิตย์หนึ่งเขาก็จะแตก รากออกมาแล้ว ง่ายมากกดดินให้แน่นๆ นะจ๊ะทุกคน วิธีการมันไม่ยาก ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะ ริดใบออกยี่หร่าเนี่ยเขาจะติดง่ายนะ แม้บางทีไม่ได้ดูกล้องเนาะ ตัดไปจิ้มเลย เสร็จเนี่ยแค่เนี้ยรดน้ำเช้าเย็น ในช่วงนี้ต้องเอาเข้าร่มก่อนนะ อย่าให้โดนแดดนะ โดนแดดไม่ได้เด็ดขาด ไม่งั้นตายเฉาตาย ต้องอยู่ในร่มจนกว่ารากเขาจะเดินแล้วก็แข็งแรง ใบก็เอาไปทำแช่ตู้เย็นทำกับข้าวซะ ผัดเดี๋ยวนี้ผัดเมนูกะเพราส่วนมากจะใช้ยี่หร่าหอมดี นี่บำรุงธาตุ เนี่ย แค่นี้แหละ วิธีการของเราแบบง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน วิธีการปักชำนู่นนี่นี่นั่นก็ ทดลองทำไปเรื่อยๆเด็ดนู่นนี่มาปักชำมาทิ่มๆเดี๋ยวมันก็ติดติดไม่ติดไม่เป็นไร นะจ๊ะ แค่นี้นะ